สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายวันเสาร์ กินข้าวไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาแกงเห็ดนะค่ะ พู้น แกงเห็ดหม้อใหญ่ๆ แล้วค่ะ เห็ดผึ้งหวานแล้วค่ะ เห็ดปวก เห็ดไข่ เห็ดรวมค่ะ เป็นตาแซ่บค่ะ กินข้าวกันไปเนาะ กินข้าวนำกันเด้อค่ะ นี่ใส่ผักอีตู่ ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สิใส่ผักติ้ว ใส่ผักติ้ว แล้วก็ผักอีตู่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ หอมขนาดเลยค่ะ ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวกับแกงเห็ดค่ะ ตาแซ่บค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกก็มีเด้อค่ะเนี่ย เห็ดละโงก เห็ดผึ้งหวาน เห็ดปวก เห็ดไข่ เห็ดรวม คุณนะ แต่เห็ดแซ่บๆ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวกินข้าวได้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักผีพวน เด็กน้อยเล่นกัน เด็กๆ ทำอะไรคะ กินข้าวยังคะ นี่บักผีพวน บ้านเจ้าเอิ้นบักอีหยังค่ะ เอิ้นบักผีพวนคือกันบ่ค่ะ พี่เตียไปเก็บมาตาหนึ่งเลยค่ะ สดๆ เลยค่ะ มีสามสีเลย สีเขียว เหลือง ส้ม แดง แดงนี่สิหวานกว่าหมู่ เที่ยแล้วค่ะ ตาแซ่บบ่พี่น้องพุ้นนะ บักผีพวน เดี๋ยวกินหน่วยแดงมึง แดงนี่สุกกว่าหมู่แม่นบ่พ่อใหญ่ หน่วยแดง ส้มๆ หวานๆ หน่วยแดงก็แซ่บจ้ะ ส้มๆ หวานๆ บ้านเจ้าเอิ้นบักอีหยังคะเนี่ย บ้านนี้คือเอิ้นบักผีพวน ก็แซ่บ แซ่บคัก ลื่นหอนไอ หน่วยงามๆ เลยค่ะเนี่ย ตาแซ่บค่ะ กินนำกันเด้อค่ะ นี่ เห็นไหม บักผีพวนเป็นตาเลย เต็มตา